รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสัปดาห์หนังสือได้ผ่านไปมีหนังสือที่ได้รับรางวัลมากมาย แต่มีหนังสือชุดหนึ่งที่มีอยู่4เล่ม แล้วก็เป็นหนังสือที่ได้รับรางวัลหนังสือที่ดีในปีนี้เป็นหนังสือเรื่องของเล่นของพ่อวันนี้คนที่พัฒนาหนังสือชุดนี้มาอยู่กับเราคุณเรืองศักดิ์ ปิ่นประทีปที่จะพูดถึงหนังสือชุดนี้ว่ามีความสำคัญอย่างไรและครอบครัวจะได้ประโยชน์อะไรในการเลี้ยงลูกจากหนังสือชุดนี้ค่ะ
ต้องถือเป็นมงคลของชีวิตนะครับในความเป็นประสบนิกรชาวไทย ที่มีโอกาสได้อ่านลายเส้นประวัติศาสตร์ที่สมเด็จย่าได้ทรงบันทึกเอาไว้ถึงการเลี้ยงดูพระโอรสทั้งสองพระองค์และพระธิดาหนึ่งพระองค์จะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิตของความเป็นเด็กก็คือพระองค์ท่าน ทรงอนุญาตให้พระโอรสและพระธิดาเล่น และของเล่นของพระองค์ท่านเรียบง่ายประหยัดไม่ฟุ่มเฟือยเป็นของเล่นที่อยู่รอบๆตัวนั่นเป็นที่มาของหนังสือสี่เล่มเป็นการเล่นของพ่อนะครับการเล่นของพ่อหมายถึงว่า รอบตัวของเราคือของเล่น สมเด็จย่าอนุญาตให้พระโอรสและพระธิดาเล่นดินน้ำลมและไฟ อาจจะคลางแคลงกันนะครับว่าเด็กเล็กๆอนุญาตให้เล่นไฟได้อย่างไร พระองค์ท่านตรัสไว้ว่าการเล่นของเด็กๆต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นั่นหมายความว่าเด็กจะต้องเล่นอย่างระมัดระวัง และปลอดภัย ของเล่น4รูปแบบที่พระองค์ท่านได้ตรัสเอาไว้ ในบ้านก็มีของเล่น ในสวนก็มีของเล่น ที่สำคัญที่สุดก็คือสัตว์เลี้ยงในบ้านและของเล่นภูมิปัญญาก็ถือว่าเป็นของเล่น หนังสือสี่เล่มนี้ตอบคำถามนะครับว่ารอบตัวของเด็กมีของเล่น
ของเล่น ง่ายๆรอบตัวแต่มีคุณค่ามหาศาล เรามองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย ของเล่นในบ้าน ซึ่งเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านของเล่นในสวนที่เราก็ปลูกกันอยู่แล้วก็เติบโตอยู่ทุกวันในสวนของเรา ของเล่นเพื่อนรักก็คือสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่ ของเล่นวันวานของเล่นที่เป็นภูมิปัญญาคู่กับคนไทย สิ่งเหล่านี้นำมาเป็นของเล่นอย่างวิเศษได้นั้นแล้วก็เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ยิ่งวิเศษใหญ่เลยค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง